การกดดันยูเครนจากอเมริกา ตอนนี้เนี่ยสหรัฐก็มีการกดดันในหลากหลายรูปแบบนะคะ วิธีการกดดันอย่างหนึ่งของอเมริกา เพื่อที่จะกดดันให้ยูเครนเจรจาสันติภาพและจบสงครามให้เร็วที่สุดนั่นก็คือการยุติเรื่องของการแบ่ง ข่าวกรองให้กับทางยูเครนค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีคำสั่งนี้ออกมาจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทำให้ยูเครนนั้นเสียหายไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ความเคลื่อนไหวของสหรัฐที่ระงับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองกับยูเครนนะคะทำให้ศักยภาพศักยภาพด้านการป้องกันตนเองของยูเครนอ่อนแอลงเป็นอย่างมากค่ะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งกำลังพลแล้วก็ดินแดนโดยเฉพาะในส่วนที่บุกเข้าไปยึดครองในแคว้นคูสของรัสเซียนะคะ เจ้าหน้าที่รายหนึ่งค่ะ โดยเขาไม่เอ่ยนามนะคะ แต่เขาอ้างว่าเขาเอ่อเป็น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ บอกว่าการ ระงับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองของอเมริกานั้นส่งผลโดยตรงต่อการเสียชีวิตของทหารยูเครนหลายร้อยนายค่ะ และบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ก็คือปัญหาขวัญและกำลังใจของทหารยูเครน เนื่องจากมันเท่ากับว่ายูเครนนั้นไม่สามารถใช้งานอาวุธที่ทรงพลานุภาพที่สุดบางส่วนที่ตะวันตกจัดหามาให้ได้นิตยสารไทม์รายงานด้วยนะคะว่าการหยุดแบ่งปันข่าวกรองจากอเมริกาอย่างกระทันหัน ส่งผลกระทบกับฐานที่มั่นของยูเครนในแคว้นคูสของรัสเซียเช่นกัน ดินแดนที่เซเลนสกี้มองในฐานะเบี้ยต่อรองในการเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย โดยไทม์อ้างแหล่งข่าวระบุด้วยว่ารัสเซียได้มีการรุกคืบอย่างรวดเร็วมายังพื้นที่นี้ค่ะโดยมีเป้าหมายในการตัดขาดเส้นทางเสบียงของยูเครนที่ป้อนเข้าสู่แคว้นคูสนะคะ สอดคล้องกับรายงานของสื่อมวลชนยูเครนที่อ้างเว็บไซต์จับตาสถานการณ์ Deep State ระบุว่ากองกำลังรัสเซียก็ใกล้ได้ตัดขาดฐานที่มั่นของกองกำลังเคียฟในแคว้นคูสจากชายแดนได้แล้ว หนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์รายงานอ้างแหล่งข่าวบอกว่ากองกำลังยูเครนในแคว้นแห่งนี้อาจจะต้องปิดฉากตัวเองนะคะ คือเรียกว่าต้องจบ การรบในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเสบียงและสภาพแวดล้อมในสมรภูมิที่เสื่อมทรามลงเรื่อยๆค่ะ โดยในวันเสาร์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันว่าพวกเขาสามารถจะรุกคืบเข้าไปในแคว้นคูส สามารถปลดปล่อยหมู่บ้านได้เพิ่มเติมอีก สาม แห่งด้วยกัน ยูเครนลุกรานเข้าไปยังแคว้นคูสของรัสเซียเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน เบื้องต้นสามารถจะลุกคืบได้บ้างก่อนที่จะหยุดชะงักในเวลาอันรวดเร็วนะคะ โดยแหล่งข่าวในรัฐบาลของเซเลนสกี้บอกกับไทม์ว่าการถูกตัดขาดด้านข่าวกรองจากสหรัฐได้เกิดผลอันใหญ่หลวงค่ะ จาก ที่เกิดขึ้นกับยูเครนมากกว่าเรื่องของแคว้นคูสนะคะโดยเน้นว่ายูเครนยังสูญเสียศักยภาพในการแกะรอยติดตามเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียทำให้ประเทศแห่งนี้อ่อนแอต่อการโจมตีแบบปัจจุบันทันด่วนจากรัสเซียและว่ามันอันตรายมากๆค่ะกับการสู้รบโดยเฉพาะกับคนของยูเครนเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่ามันมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในทันทีค่ะการระงับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองนั้นยังก่อให้เกิดความอ่อนแอให้กับยูเครนในด้านของการโจมตีพิสัยไกลและพิสัยปานกลางโดยมีการเล่นงานฐานที่มั่นทางทหารต่างๆเนื่องจากปฏิบัติการเหล่านี้ต้องพึ่งพิงข้อมูลเป้าหมายอย่างแม่นยำอย่างถึงที่สุดนะคะจากข้อมูลการสอดแนมของสหรัฐแต่เมื่อมีการปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงข้อมูลข่าวกรองอันนี้เนี่ยก็เลยเอาง่ายก็คือยูเครนไม่สามารถจะตั้งรับการโจมตีของทางรัสเซียได้นั่นเองค่ะ